อยู่แล้วกูอยากถามพวกมึงอยากกลับแก๊งไหม
ครับ
อยาก
อยากครับ
อยาก
อยากครับ
อยาก
อยากเลยครับ
ครับ
แล้วทำไมพวกมึง
OJK
ถึงได้ออกแก๊งพวกมึงรู้ยัง
กระเป๋า265ครับ
ครับผม
มึงรู้ยังว่าทำไมพวกมึงถึงออกกันอ่ะ
พี่สมบอกหมดแล้วครับ
แล้วมาแต่งปะมาแต่งอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
แล้วรู้ยังว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ครับผม
เปิดครับ
พอจะรู้แล้วครับ
เลย
เอางี้
265
จับคู่กันสองคนสองคนใครสนิทกันหรือว่าอะไรจับคู่กันสองคนสองคน
สองคนนี้คือเพื่อนตาย
สองคนที่ว่าคิดว่าจะไปกับมึงได้คือเพื่อนตายมึงอ่ะ
เอาง่ายๆนะเพื่อนตายมึงก็ตายพร้อมเพื่อนอ่ะ
มีของแถมให้ในรถ
48ครับพี่เลข5
ครับ
คัน
ยังไม่อยู่
ที่กูเอามาคืนมา
อันนั้นครับพี่
มีกล่องซ่อมประมาณ20กล่องอยู่ในรถอะ
KIA 225ครับแท็ก
กระเป๋า
กระเป๋า40ครับ
ได้ของแล้วจับคู่กันเลยใครคู่ใครอ่ะจับคู่กัน
พี่
แล้วจะไม่มีการเปลี่ยน
คู่แท้
ไปเลยเนี่ย
มึงเลือกดีๆนะมึงเลือกดีๆนะอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่าก็ได้นะ
ไอรอนเอารถแท็กให้ไอโมโหไป
พี่โมโหเลขอะไรครับ
186
แล้วงานกูให้ไปทำเสร็จยัง
พรุ่งนี้เสร็จครับนะวันนี้โจรเยอะมากเลยก็เลย
ให้มันไปจับคู่กัน
จริงๆมันเสร็จวันนี้แหละแต่โจรมันเยอะ
มึงเรียกอะไร
เลข262ครับ
จับคู่กันขี่หลังกันไว้ ยืนข้างหน้าเรียงกัน
ทุ่มหรือ2 ทุ่มนะพรุ่งนี้ไปหาหมอ
ยืนหน้ากระดานดิ
มายืนเรียงกันดีๆดิ มาก่อนได้ก่อน
ตียาวไปครับไม่เห็นยากเลย
เดี๋ยวกูจะกลับมาดูอีกทีหนึ่ง เดือนหน้า
แล้วโฟกอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่พี่จีครับ
อยู่กับจี
กำลังเดินทางมาถึงแล้วครับ
แล้วทอมอยู่กับใคร
ให้ไปหาจับคู่กันเอง จะอยู่คนเดียวก็ได้ จะอยู่คู่ก็ได้ แต่คู่ดีที่สุด
ไอชักหน้าบ้าน JK
ตอนมึงจับคู่แล้ว ตอนมึงสร้างแก๊ง ไม่มีความว่าเป็นเพื่อนกัน มึงลองดูว่ามึงจะสร้างแก๊งกันได้หรือเปล่า ใครสร้างแก๊งแล้ว ไปได้ดีและอยากไม่อยากกลับ คุยกับกูได้ แค่นั้นเอง ถือว่ามึงไปได้ดีกับแก๊งแล้ว ยินดีด้วย เส้นทางของมึง แต่ถ้ากูคิดว่าพวกมึงโอเค แล้วกูเรียก ยวได้ ไม่จำเป็นต้องตีเก่งเสมอไป ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่พวกมึงมีจุดเด่นของแต่ละคนในแก๊งของมึงอะว่าพวกมึงทำอะไรบ้างในประเทศเนี้ย หนึ่งอย่างที่พวกมึงทำที่กูคิดว่าดีตอนที่มึงไปเป็นขึ้นอะไรนะไอ้สม
นะพี่
ที่มันไปทำกันอะโกนหัวโล้นๆอะ
อ๋อ ทำบุญเลเบล
นั่นแหละ อันนั้นอะกูมองว่าถือว่าดี ก็แล้วแต่พวกมึงจะเดินเส้นทางไหน แค่นั้นแหละ ให้พวกมึงออกไปสร้างแก๊ง หัวแก๊งรองแก๊งก็พวกมึงอะสองคนอะที่กูให้มึงจับเป็นคู่อะ แต่คุยได้อะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง มีใครสงสัยไหม
ไม่มีครับ
ก็ตามนั้น ใครไม่มีรถเมารถที่สม รถของตัวเองนะ
ปล่อยหน่อย
ของตัวเองนะที่กูให้ไปนะ ใครก็ไม่มีโชคร้ายไป เท่ากับมึงไม่ได้ส่งเงินแก๊งตอน2 ล้านนั้น แค่นั้น แล้วก็ต่อไปนี้ระบบแก๊งทุกอย่าง ใครจะเติมกาชามา หรือว่าเฮียอะไรกูไม่สน ของทุกอย่างที่มึงมีจะไปรวมกับไอ้สมคนเดียว ทุกคนด้วย มึงอยากเอาเข้าแก๊งอ่ะก็แล้วแต่พวกมึง แต่พวกกูไม่เคย มึงอยู่กูมามึงก็น่าจะรู้
ใหม่ประมาณ10แก๊งอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้มึง3แล้วเหรอ
นี่มันคือยุคใหม่
แยกกันไม่ได้
ใครที่อยู่สองอ่ะอยากเกิดแยกมาหนึ่งแล้วต่อแถว
มันเยอะไปไหม
สี่ก็ได้ครับ
สี่ได้ไหมสี่ได้ไหมสี่สี่สี่
สี่
ไอ้แก๊ง1 2 3มานี่แก๊ง1 2 3
ไอ้หยอยมึงจะทิ้งสแตมดาวกูเหรอ
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
มึงอยากมาท้ามึงก็มานี่
มึงมานี่ไอ้เหี้ยมึงมานี่
ไปแก๊งคนเงียบไปต่อเตะไป
อย่าเกิดฝั่งซ้ายครับอย่าเกิดฝั่งซ้ายนะ
แก๊งคน
เงียบไม่มีอะไรเงียบทั้งวันอะยืนเหม่อทั้งวันอะอย่างเงี้ย
ไอ้ก๊อตมึงมานี่มึงอยาก
ไม่ อุดมการณ์กูชัดเจน
อุดมการณ์กูก็ชัดเจน
คันหนึ่งครับคันหนึ่งครับ
ทำไมบอสจีกูไม่มีใครไปต่อเลยวะ
บ่อน้ำไม่เดินไปหาควายว่ะ
ไอ้ มึงยืนข้างกันมันก็ไม่รวมกันนะ
เปรียบเทียบกูไม่รู้ว่ากูอยากจะเป็นบ่อน้ำหรืออยากเป็นควาย
บางมา
นี่คนนี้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 จับคนนี้ได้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 พี่พิงไง
ไม่รู้ว่าพี่ผมว่ามีของดี
ไม่เป็นไรเราสามก็ได้เว้ยบอย
ถือว่ามึงเป็นขี้นะถ้างั้นอ่ะ
แล้วก็ในสี่คนเนี้ยมีใครไม่มีอาวุธไหม
นี่แป๊บนึงนะกูแนะนำให้นะเนี่ย
อะไรคะผมมีปลาฉลามแล้ว
ไอ้บอยลุงทอมไอ้แวร์มาเนี่ยสามคนมาไอ้แวร์มายืนข้างหน้าแวร์
ไอ้แวร์ต้องแยกกับกูทั้งนั้นน่ะ
คือมึงต้องแยกกัน
ใช่
หรือว่าไอ้พวกนี้ต้องทำไงสักอย่างเนี่ยมันแมทพอดีเลยเนี่ยสองเหลือสองเนี่ยมึงจะทำให้ตัวเองเป็น
นี่ไงครบแล้วนี่
ก็เนี่ยพี่
อันนั้นครบไอ้แวร์
อยู่นี่ไง รถมันส่งอยู่นี่
มึงอย่าลืม
ต่อแถวดิมึงต่อแถวดิ มึงมาต่อแถวกันให้สี่คน
ต่อแถวกันดิ
ไอ้เหี้ยทำให้มันเป็นระเบียบยังไม่เป็นเลย
ก็เลย
แค่นี้นะจบหกแก๊งจบ
แจ็คว่าไงมีอะไรพูดไหม
ใครไม่มีอาวุธป่ะครับ
ใครไม่มีอาวุธยกมือ
จะเอาอะไรครับตอนนี้ตีอะไรมาแล้วบ้าง
ตอนนี้มีไม้ภูบวก4ครับ
แล้วครับพี่เอ
ก็เดี๋ยวขึ้นบวก5ให้พอไหมชิ้นเดียว
พอครับพอครับ
มีใครไม่มีอีกไหมครับ
ไอรอนก็กี่ร่อน
หนึ่งอาทิตย์ต้องสร้างแก๊งได้จำนวนแก๊งต้องกี่คนวะถึงจะสร้างได้10ป่ะ
10
ครับ
10ครับ
10คนขาดอีก6เอา
อยากเห็นแก๊งรถซิ่งจัง
ไม่ยาก
แล้วใครคัดคนเข้ามานะแล้วแบบ ไอ้นี่ไม่ดีนะ เดี๋ยวเจอกัน
เน้นแบบไอ้เหี้ยเน้นจำนวนน่ะ
ไม่เอาแบบเน้นจำนวนนะไอ้เหี้ยไอ้พวกเน้นจำนวนชวนคนมั่ว
คนเดียวใช่ไหมครับอาวุธอะ
คนเดียวคนเดียว
ลุงทอมไม้บอกเท่าไหร่แล้ว
โทษนะครับ สนับมือนี่ถือว่าเป็นอาวุธไหมครับ
เป็น
อ้าวแล้วลุงอ้าวลุงไม่ขึ้นบอกห้า
พี่เมลอนเนี่ยพี่บวก3เองอะพี่เมลอน
เมลอนกูตีไม้บวก3ให้กูตีวอให้มันหมดแล้วนั่นคือสิ่งที่มึงได้แล้วรถประมูลกูให้มึงคนเดียวคนอื่นไม่มีใครได้
หาต่อเองครับ
อาวุธมึงคือรถไง
ครับ เฉียบ
วันนี้ที่12ใช่ไหม
ใช่12
วันที่19เราจะมาเจอกันคือเสาร์หน้า
เสาร์หน้า
เจอกันตรงนี้อ่ะแจ็ค
พร้อมใส่ชุดสูทนะ แบบมีชุดเป็นของตัวเองอ่ะ
แล้วต้องมีวีรกรรมที่อะไรมาเล่าให้กูฟังด้วย ไม่เอาวีรกรรมแบบปล้นกระจอกกระจอกนะ
ไอ้เหี้ยไปปล้นคอกหมูอย่างเงี้ยได้หมู2ตัวอย่างเงี้ยไม่เอานะ ไร้สาระ
ได้ใบส้ม
คน1 2 3ครับ1 2 3
1 2 3ครับผม
1 2 3
ก็
1 วัน 2 ใบอ่ะ
จะพูดเด็ก
แป๊บนึงนะ ก็ถ้าเดินออกจากตรงนี้ก็คือ เราจะ ไม่มีความเกรงใจต่อกันและกัน ต่อให้รู้จัก
เอาไว้แน่นๆน่ะ
หรือสนิท หลังจากออกจากตรงนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ทั้งหมดตัดออกไปเลยครับ
ถ้ามึงอยากก้าวไปกับพวกกูต่ออ่ะ มึงต้องตั้งใจเว้ยไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ
5 เดือนแล้วครับลุง
มีใครคิดชื่อแก๊กได้ยังอ่ะสักคนหนึ่ง
ผมคิดแล้ว
ชื่อ
เฮ้ย
สแตมดาวครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แปล
สกุลพี่
กูสูตรเสร็จแล้วด้วย
สูตรสีอะไร
สีดำครับ
สีดำไม่ได้ตรงกับ JK มึงโดน
แล้วค่อยเปลี่ยน
มึงใส่ได้เว้ยแต่มึงโดนกระทืบแน่
มึงก็ต้องดูด้วยว่ามึงไปทับสีสูตรกับใครหรือเปล่า
ส่วนพวกไอ้ โชคไอ้กั้วไอ้เจส ถ้ามึงทำตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกูจะเอามึงส่งรายชื่อมึงไปออกจากวินเทอร์เฟลด้วย
ได้ครับ
จะโชว์โง่อีกนะไอ้โชคไอ้1 2 3เฮียอะไรมึงอะ
ว่าไง น่าจะโอเคแล้วมั้ง
เหี้ยพูด 1 2 3
ไป แยกย้าย
เดี๋ยวว่ากัน
ไปแยกย้าย
ไปคุยแนวทงแนวทางไปนั่ง
พี่ขึ้นรถพี่
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่
ไอ้จอนเรียกโอเคไหมกูดิ
ไอจุกขออาหารเหรอ
ครับ
ไอ้ชัก
เลข165ครับ